สบายดี มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวดีกับสาวตีบ กับนางเต็งหนึ่งนี่แหละเนาะ <laughs> ทุกคนพี่น้อง มื้อนั้นเต็งหนึ่งก็สิพาพี่น้องทุกคนไปเบิ่งสาวตีบเฮ็ดแนวกินกันเลยเนาะทุกคนพี่น้อง แต่ว่าก็มีแม่ตู้นำหั้นแหละเฮ็ดช่อยสาวตีบเนาะ จั่งซั่นกะพาพี่น้องทุกคนไปเบิ่งก่อนเนาะ นี่กะไปเบิ่งกันเลย ไป คนไปเบิ่งนะคะ ไปดูกันเลย ไปเลยเนาะ แบบนี้เฮากะสิพาพี่น้องทุกคนไปเบิ่งแม่ตู้ส่วยข้าวกันเนาะ ไป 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 ไปเลย เฮ็ดหยังแม่ตู้
ส่วยข้าว
ส่วยข้าวว่า เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ตู้กันส่วยข้าวเนาะ <laughs> ส่วยข้าวให้ไผกิน
ให้หลาน
ให้ลูกให้หลานกินติ วางให้ช่วยเนาะ พี่น้อง ก็ช่วย ยามส่วยสิเบิ่งแม่ตู้ว่าแม่ตู้เฮ็ดจั่งใดเนาะทุกคน ย่างไปได้เนาะ นี่เป็นส่วยเนาะ นี่ก็หม้อกระทะอีหยังก็หลายเนาะ นี่ย่างไป นี่สิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งเนาะ นี่ส่วยแซ่บก็สิเป็นจั่งซี้ ส่วยข้าว โอ้ ลงน้ำใส่ดิใส่ นี่ก็สิให้แม่ตู้ส่วยข้าวเป็นระเบียบเนาะ แล้วสิเบิ่ง แล้วก็สิไปเบิ่งคนที่เฮ็ดกะปูหนีบมือเต็งหนึ่งแหละ นั่งซุมื้อเนาะ กะปูหนีบมือ กะปูหนีบมือน่ะ ข้างนิ้วใช่ เบิ่งก่อน <laughs> ยามส่วยข้าวแม่ตู้
อ้าว สบายดีพี่น้องเอ้ย มาช่วยข้าวให้ลูกให้หลานกินนี่แหละ
แม่นบ่
ให้ลูกให้หลานกิน ช่วยข้าว
ตอนส่วยก็สิเป็นจั่งซี้แหละเนาะทุกคนพี่น้อง ยามส่วย นี่ หอมแท้ข้าวนี่ ข้าวใหม่บ่แม่ตู้
ข้าวใหม่
แม่น ข้าวใหม่จ้ะ
11
โอ้ จะยำเกี่ยว
อืม
นี่ จะติดเงินกัน ก็ต้องเฮ็ด ช่วยกับกระเสียมาสิเนาะ ทุกคนพี่น้อง ให้ข่าวเก่งได้ไหมตู้นี่ ว่าหายไปช่วยให้บ่
พอ มันให้ลูกให้หลานกิน
โอเค
อ่า
เดี๋ยวเนาะทุกคนมันก็สิพาไปเบิ่งสติยามแล้วนี่เนาะเพื่อเฮ็ดข้าวปูเนาะมันก็พาพี่น้องทุกคนไปเบิ่งกันเลยเนาะบัดนี้ก็สิไปเบิ่งสติเนาะบัดนี้เนาะไปไปไป ไปสติให้กันไป เฮ็ดยังไงนี่สบายดีนะ
กับข้าวอยู่
สบายดีจ้า
สบายดีน้องเต็งหนึ่ง
เฮ็ดยังไงนี่
สติกำลังเฮ็ดอันทัดละไม้ใส่ชิ้นหมูเนาะอาหารแรงแรง
เห็นบ่ นี่
ก็มีอัน ขัวกระปูหน้าเนาะ กระปูของเรา
กระปูกันนะนี่
ขัว เมนูสองเมนูเนาะมื้อนี้เนาะน้องเต็งหนึ่ง
เมน
เฮ็ดสองเมนูมื้อนี้ค่ะ
นี่กระปูน้อยอันนี้กระปูน้อย
สดีก็กำลังสิปิดอันก้ามกระปูอยู่เนาะสดีปิดเลยสดี
โอ้
นี่เขาต้องซอยกันเนาะมื้อนี้
ซอยกันบ่
กับกระปู ซอยกันเฮ็ดกับข้าวเนาะน้องหนึ่ง
มันนี่สดีมากน้องนึงนี่เว้ย
<laughs> หนีไปแล้วเซ่ หนีไปบ่เนาะ
เฮ็ดกับข้าวซอยกันเนาะมื้อนี้เนาะ
เฮากินกันยังหนี อ๋อ เนาะ
เนาะพี่น้อง
ช่วยกันเฮ็ด
ซอยกันเฮ็ดกับข้าวเนาะระวังหนีมือได้สดีเอ้ยเพราะว่าสาดซ้ำน้อยได้
โอ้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 
เนาะน้องหนึ่ง
น้องติงหนึ่งแกเกือบหนีเพื่อกันน้องติงหนึ่งเจ็บชับ
น้องตัวหนึ่งกระโดดหนีบ่เมื่อกี้นี่ค่ะ
แม่น
น้องตัวหนึ่ง
ป้าถึงนึงแล้ว
น้องติงหนึ่งก็เป็นไอเนาะขอโทษขออภัยนะ มันละ ว้าว เป็นกล้ามใหญ่ๆเลย ทุกคน
กล้ามใหญ่ว่าน้องตัวหนึ่ง
ใหญ่ๆสวดๆ
อ๋อกล้ามใหญ่บ่
กับบูฮู้แล้วเนาะ
เฮ็ดกับข้าวเนาะมื้อนี้เนาะ
แมน
สองเมนูเนาะน้องตัวหนึ่ง
สองเมนูเมนูหนึ่งคือแซ่บเมนูไหนแซ่บสวัสดีก็สตรีมแข่งกันได้ป่ะ
แข่งกันบ่นี่มาสเตอร์เชฟบ่นี่
โอเคแข่งกันได้เลย
มื้อหนึ่ง
การแข่ง ถ้าภัย
หนึ่งมักกินอันตัวใดหลายกว่ากัน
แต่หนึ่ง
เมนูใด
เมนูอะไรก็ยากค่ะลองชิมก่อน
น้องชิมก่อนติ
ลองชิมรสชาติของมัน
รสชาติแซ่บจังว่าแซ่บบ่
โอเค ช่วยกันเด็ดในมือนี้เนาะ
ช่วยกันเฮ็ดมื้อนี้
แล้วเสือสีบุคือกันได้บ้าง เสือสีบุคือกัน
เสื้อสีบ่คือกันเป็นแนวใด
แบบว่าแล้วก็คู่กันแบบนี้ยังไม่ได้คู่กันเลยบ่
อืม
นี่มือแล้วบ่นี่
นี่มือสดีเลยเบิ่งดูสดีเป็นได้ไร
เป็นจังไดบัดนี้หนีบบ่
ส่วนผักเฮาก็งามเลยเนาะ
ใช่ พาทุกคนพี่น้องไปเบิ่งสวนผักกันเนาะวันนี้เนาะ
ง่ายพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อ
บรรยากาศยามแลง
ยามแลงมานี่
อากาศยามแลงติ
เฮ็ดกับข้าวกินแลงเนาะช่วยกันเฮ็ดกับข้าว
นี่ ผักของเฮาก็สิงามประมาณส่ำนี้เนาะ เติบโต อันนี้ก็ยังบ่ได้ออกเลยนี่ แถวนี้ ยังบ่ออกโคตรเลย อันนี้ ใบจระเข้ นี่ โอ้อันนี้ก็ จังหยังเนาะยังบ่ฮู้อันนี้ก็จระเข้คือเก่าจระเข้ของน้อย นี่ มีเบิดทุกอย่าง ต้นมะเขือ ต้นมะกล้วยกล้วยก็ใกล้สิใหญ่อะ อันนี้ก็ขวยให้ทุกคนพี่น้องเบิ่งแกเนาะแต่ว่ายามเฮ็ดก็เฮ็ดง่ายอยู่ ที่ให้พี่น้องทุกคนเบิ่ง
ง่ายว่าน้องเป็น
ง่ายง่ายสุด นี่แหละที่น้ำไม้เก็บนี่เนาะ แบบนี้เฮ็ดผักกระเทียมได้แล้วว่า
เดี๋ยวน้องลืมเขาสิมา
ขัวกันเด้อสิ
ซีนหมูเนาะ
นั่น
โอ้น้ำมันของเฮากับน้องหนึ่งเลย เป็นก้อนน้องหนึ่งเลยน้ำมันเนาะโอ้ใส่หลายคนแล้วน้องหนึ่งเลย
กิน ใส่
พอดีแล้วเนาะ
มันแมวพอดีบ่
น้ำมันเฮากับอากาศหนาวเนาะมันก็สีแบบ
ยังงงแหละ <laughs> งง งงกับ สีของมันแตกต่างกันได้แบบนี้
นี่ ลายน้ำมันเนาะ
มันก็กลายเป็นสีเก่าได้แบบนี้เนาะมันนี่ เห็นป่ะ
น้องนึกว่าจะฝังนี่ก็
ว่าแมวนี่คิดดู
เห็นบ่
เห็นแต่เขา
นี่เนาะก็สิใส่ผักกระเทียมเนาะหนึ่ง
ใส่ก็ได้ ใส่
แมวกระโสเนาะ
แม่น ยามเฮ็ดแนวกินมาโซ่โดดแมวสิ
นี่เนาะ
นี่ ทุกคนพี่น้องตอนนี้เสียงป๊อแป๊บป๊อแป๊บแล้วแหละ ตอนน้าใส่เลย
นี่เนาะน้องหนึ่ง ที่กระสีเขียวเนาะ
กลัวเนาะมันว่า
หอมบ่น้องหนึ่ง
หอมหอม นี่ สีมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ คือกลายเป็นแบบงามๆแบบนี้เลย
หอมบ่
หอมหอม
เราก็สิมาใส่ ซีนหมูลงไปเนาะน้องหนึ่ง
แม่น
นี่ซีนหมูค่ะ
ลงไปเลย
นี่เนาะ
ก็ใส่หลายอย่างแหละ หลายอย่างหลายแนวที่เฮาอยากแหละ สาวตีบเฮ็ดนี่เป็นตาแซ่บเบิ่งนี่ ลองชิมผู้ละอันเลย ถ้าแพ้นำกันนี่บ่ได้เฮ็ดอีหยังเลย
เป็นตาแซ่บบ่น้อง
แม่น นี่น้ำลายแตก ตัวนี้น้ำลายสิไหลเลย น้ำลายแตกปุยๆเลย
น้ำลายสิไหลบ่
แม่น หน่อไม้ก็ยังบ่ได้ใส่เนาะ ใส่ซี้นหมูก่อนเลยเนาะ แม่นบ่
โดย
แม่นบ่สาวตีบ
โดยน้องหนึ่ง หอมบ่น้องหนึ่ง
โดย หอมอยู่
ขั่วซี้นหมูให้มันสุกเนาะ เฮาก็จะเอาหน่อไม้ลงเลยนะ
โอ้ย
แล้วก็เอาเครื่องปรุง
ใส่เรียบร้อยก่อนเนาะ แม่นบ่ เครื่องปรุงแซ่บๆเนาะ
ซี้นหมูก็สุกแล้ว เอาเครื่องปรุง เอาหน่อไม้ลงไปเนาะ
นี่ลงไปเลย
เอาหน่อไม้ลงไปแล้วเฮาก็ใส่เครื่องปรุงเนาะน้องหนึ่ง
แม่น นี่
ใส่น้ำมันหอยเนาะ
น้ำมันหอยสดๆโลด
น้ำมันหอยลงไปหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น
แล้วก็สิใส่น้ำตาล
เครื่องครัวก็มีได้
ใส่น้ำตาลลงไปเนาะน้องหนึ่ง
แม่น นี่จะเป็น
น้ำตาลเนาะ
นี่หลายก็อยากเค็มๆเลย บ่แม่นใส่หลายก็อยากหวานๆ ใส่หลายก็หวานแฮง ใส่น้อยก็หวานน้อย
ใส่ใบขี้หูดลงไปเนาะ
โอ้
จะหอมเนาะ
แม่น หอมๆ
ใส่ผงนัว
ผงนัว
ลงไป
ใส่ลงไปเลย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายนัวหลาย ใส่หลายนัวหลายติ
โอ้ หอมน้องหนึ่งเลย
หอมแฮงๆแซ่บๆเนาะ
น่ากินเวอร์
สวัสดี เฮ็ดแล้วแหละบ่
ยังจ้า นี่น้องหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งสิตักใส่จานเนาะ
โอ้ สั่นจ้ะ ตอนนี้สิตักใส่จานจักหน่อย เบิ่งสิตักใส่จานเนาะทุกคนเนาะ จักหน่อย เอาบัดนี้เนาะ ใส่ผักกระเทียมแล้วแล้วบ่
ใส่แล้วเนาะ แล้วแล้ว น้องหนึ่งได้สุกแล้ว
เด้ ตักใส่ถ้วยเนาะ
โดย ตักใส่ถ้วยเนาะน้อง
แม่น
นี่น้องตักใส่ถ้วยเนาะ เมนูเฮามื้อนี้
โอ้ เมนูเป็นตาแซ่บแท้นี่ เราจะให้ทุกคนเบิ่งสาวตีบตักให้แล้วก่อนเนาะ แต่เฮาก็น้องเต็งหนึ่งก็สิลองซิมเบิ่งตอนแล้วเนาะ แต่เดี๋ยวนี้น้องเต็งหนึ่งก็เบิ่งนี่เป็นตาแซ่บอยู่ เห็นบ่สติ
โอ้ย เดี๋ยวสติให้น้องหนึ่งซีมึงเด้อเป็นจังได
โอเคถึงเวลาซิม
เดี๋ยวก่อนน้องหนึ่ง
กลิ่นหอมแท้แน่
โอ
หอม้ตี
นี่
ซิมอร่อย
ไม่ใช่น้องหนึ่งซีมึง นะซีมึงดู สติเฮ็ดนี่
โดยชิมขึ้นหมู
ซีมกินหมูนะ
อร่อย
เป็นจังไดสติเฮ็ดเมนู แซ่บบ่
แซ่บแห้ง
แซ่บแห้งบ่
มัน
แซ่บแห้งกะลีนะ โอ้เมนูแซ่บเนาะมาบัดนี้ ให้สาวดีเฮ็ดเมนูอัน
อะไร
ขัวกระปูนาอยู่
เอาขวดไหมน่ารักเลย
นั่งแล้วแหละสาวคำดี คำดีโซ่สีมืออยู่อ่ะ
น้าเต็งหนึ่งก็สิไปกินข้าวเนาะ
โอ้น้องแต่หนึ่ง <laughs> มาถ่าเมนูกระปูว่าน้องหนึ่ง
ก่อนนะ
ถ่าเมนูกระปูมันก็เอาไปตั้งไว้โต๊ะก็ได้ล่ะนี่ตั้งไว้กระโต๊ะนี่ก็ได้ นี่น้องหนึ่ง
แซ่บแห้งเลย
โอ้น้องหนึ่งเพิ่นกา แซ่บแห้งอหลีเพิ่นว่า
เอากินข้าว
หิวข้าวแล้ว ห้อง
ปวดปูว่า
ชวนพ่อแม่พี่น้องกินแน่น้องหนึ่ง
แม่มากินข้าวเด้อ แซ่บเด้อ
แซ่บๆว้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ถาเลยนี่กินแล้ว
ทำโต
หิวข้าวแห้งเพิ่นว่าเห็นชิมมึงเดือดแซ่บเดือดกินเพิ่นว่า อยากกินเพิ่นว่าหิวนะ
ไป
น้องหนึ่งข้าวเย็นแล้วว่าน้องหนึ่งนะ
ข้าวเย็นและข้าวหอม
ว้าแต่พี่เขาฮ้อนนี่พี่น้องล่ะ นี่
เขาผ่านติ๊กหน่อย เข้ากับกระตุกเลยค่ะ มากินเลยค่ะทุกคนพี่น้อง
สวัสดี ลุย
วันยงสวัสดีครับ
นี่น้ำหวานเนาะเฮ็ดน้ำหวานนี่ พี่น้องมึงเนี่ย
หวานเราไม่แต่เนี่ยกินนะ
น้ำหวานในถั่วเนาะสวัสดี
ในถั่ว
ในถั่วที่เราปลูกเองเนาะอยู่ใน
ปลูกเองในถั่วกันเลย
สวน
นะพี่น้อง นี
เรายังไม่ได้ใส่กะทิได้นี่
่ ยังไม่ได้ใส่อันนั้นก่อนั
บ ดกินเราจึงใส่เนาะ น้องหนึ่งก็กินอย่างอร่อยอร่อยแซ่บว่าน้องหนึ่งสติเฮ็ดเลย
แซ่บอร่อย
โอ้ย่องกินเป็นเบิดทั้งหลานทั้งหน้าสาวเนาะ สองคน
แต่แล้วเนาะ
ก็เอาใส่ลงไปเลยเนาะสวัสดี ง่ายๆนะเมนูขัวกับปูนาเฮานี่นะ ง่ายๆแต่แซ่บเนาะแล้วก็ใส่เกลือพริกนัวสวัสดี
ใส่เกลือเพียง ลูกกระแล
นี่สวัสดีเกลือกับพริกนัวสวัสดีเฮ็ดเข้มก็แล้วกันสวัสดี
ร้อยเลย
เฮ็ดกับข้าวเนาะ ใส่เลยสวัสดี เกลือพริกนัวสวัสดี ไฟแห้งอยู่บ่สวัสดี คือแห้งอยู่เนาะสวัสดีเนาะ ได้อยู่ได้อยู่สวัสดี เพิ่นก็เฮ็ดเมนู ขั่วกะปูนาเนาะ แบบ ขั่วง่ายๆเนาะแบบบ้านเฮานะแบบใส่เกลือแป้งนัวเนาะสวัสดี
โดย
ใส่เกลือ
โดยจ้า
ใส่เกลือ
แล้วจ้าแม่สวัสดีคือหัวหยุ่งหัวยองลูก
ใส่เกลือใส่แป้งนัวแล้วก็แบบแซ่บเลยนะนี่ปูนาเฮา
แกะกล้ามกับปูก็ต้องมีสมาธินะพี่น้อง
บ่มีสมาธินี่ ใส่เลยสวัสดี
ให้บวงมาดู โอ้ยจะได้บ่ มัตเตอร์เซฟ
ใส่ <laughs> สู้ ใส่บวงเกลือได้น่ะ
พ่อบอก เป็นงัว
พี่นัวบ่สวัสดี
พ่อบอก
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะโอ้สวัสดี
คู่ลงวัดนี้
สวัสดีเพิ่นยันบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยใส่หลายก็แล้วพอแล้วสวัสดีเอ้ยหล่นบ่แหละ
ยังโดนผมเนาะ
ขมเนาะหล่นเนาะ
แล้วก็ใส่ลงเลยเนาะ
ฝีมือไผอยากได้ ไผอยากได้เอามาเป็นแม่สีเฮือนอยู่บ่นี่เนาะ
มาสเต็ปมาแล้ว
สนใจก็ทักมาเด้อนี่ ยังโสดอยู่เด้อนี่
โปรโมทตลอดนะสติก็ได้
โสดโปรดจีบสวัสดีว่ะ ห่วยแต่โปรโมทแล้วบ่มีไผบ่มีวี่แววเลยสมอยอยู่ สวัสดี
ใส่บัวแห้งบ่
ใส่ไฟอีกว่าสวัสดี เกลือสวัสดีก็ใส่เลยเนาะสวัสดีเนาะ สวัสดีใส่แล้วบ่เกลือนะสวัสดี แล้วหรือบ่สวัสดี
เนี่ยนะจ๊ะเขาก็จะตักใส่จานเขาเลยเนาะ
เกลื
นี่
อย่างกินจะทีมแข่งกันก็สดอีก อันนี้ไม่แซ่บอยู่
นี่ จะทำดีปรุงก่อนสวัสดี
เอาเลย
น้องนึงออกก่อน ยัน อันนั้นตัวมันดาดไปได้หาหมอหั่นล่ะ
เอาละ
คือเป็นคือแต่เก่าเลยติ
คือแต่เก่าล่ะ
โอ้โห
นี
แซ่บ
่หอมๆโว้ยขัวแบบธรรมชาติเนาะบ้านเฮาเนาะใส่แต่เกลือกับนัวได้อพี่น้องเลย
ใส่ตะเกียบ
สวัสดีเฮ็ดเนาะ
หัวธรรมชาติแต่ว่าแซ่บอร่อย
กับผงชูรส
ย่อเบิ่งดูน้องหนึง
โอ้โหกับกูเนี่ย
จับขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่งดู เมนู
นี่เนาะพี่น้อง
นี่มาให้เบิ่งดูเนาะสวัสดี
มามาสิลองซีมันได้แซ่บป่ะ
มาทางนี้
ห่อนบ่เอาไปแหละ
มาเบิ่งโอ้นี่ ซีมึงดูน้องหนึ่ง
เนาะ
อาหารแรงของเฮาเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละเนาะสวัสดี
มา
อาหารบ้านนาเฮา
ของธรรมชาติดิ
นี่ โอ้ น่ากินอยู่แล้วนี่
เนาะพี่น้อง แซ่บบ่น้อง
ยังบ่ได้
เป็นอะไรเนาะสองคนนี่
ฮะ
ยังบ่ได้ซิม
บ่ได้ซิมสองคนนี่ กินเลยสองคนนี่ บ่ต้องซิมนะ สตีบน้ำลายไหลนำได้นี่ อยากนำได้นี่นะ มันน่ากินแฮงเลย
แซ่บพี่น้องเอ้ย โตแบบสีสันแบบน่ากินนะ
ให้แค่เดียวแค่เธอแค่สองเลย อยู่ด้วยกัน
เนาะพี่น้อง เฮาก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ก่อนสิไปน้องหนึ่ง
ฝากพ่อแม่พี่น้อง
อย่าลืม
ฝาก
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สวัสดีกับสตีบนี่ก็นั่นเองหนึ่งแหละ
บ๊ายบาย